สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดรีโพสต์ใน Twitter กันค่ะมาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะเปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลยแล้วก็พิมพ์คำว่า KM Social ค่ะจากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะและใครค่ะที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ค่ะแล้วก็สมัครผ่าน Gmail ได้เลยนะคะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วเราก็จะกลับออกไปค่ะแล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย ค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะเราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะหมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube ค่ะวันนี้เราก็จะเลื่อนลงมาเป็น Twitter นะคะ แล้วก็เลือกเป็น รีทวิตค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะที่เราต้องการได้เลยค่ะหรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะเราก็จะไปที่หน้า Twitter ของเรานะคะแล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลยคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แถบข้างล่างตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นเวลาค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วกดส่งตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะแสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมค่ะหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะเราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันค่ะช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะเติมขั้นต่ำ1บาทค่ะสูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งโบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะแล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะเป็นคริปโตค่ะเป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ สำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใส่หัวข้อเรื่องนะคะใส่ข้อความค่ะแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่ะเมนูต่อมาค่ะเราจะไปดูเมนูแนะนำเพื่อนกันค่ะตรงนี้ก็จะเป็น คัดลอกลิงก์นะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Twitter ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดรีโพสต์อยู่แค่1นะคะเดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอดำเนินการสักครู่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอดรีโพสต์ของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ยอดรีโพสต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นมาเป็น 134 เลยก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ